ครับผมก็สวัสดีนะนักตกปลาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านครับผม พบกันช่วงเย็นๆอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็ออกมาปักเบ็ด เหยื่อเขียดนะครับผม นี่ก็จะเป็นสภาพหมายนะครับ ก็เป็นนาที่ตีดินทิ้งไว้นะครับ ตอนนี้ก็5:10ประมาณ5:10 5:20ครับผม ลมก็เริ่มโชยมาแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพหมายชัดๆนะครับ นี่ครับผมสภาพหมาย ก็ลมเริ่มมานะครับ เดี๋ยวขอตัวเกี่ยวเหยื่อให้เสร็จก่อนครับ ครับผมตอนนี้ก็เกี่ยวเหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะกลับเข้าบ้านไปกินข้าวกินน้ำครับผม ก็วันนี้จะไม่เดินซ่อมเหยื่อนะครับ ว่านาค่อนข้างโล่งครับน้ำก็ยังร้อนครับ แล้วก็พอมอง เห็นว่ามีปลากัดหรือไม่กัดเหยื่อนะครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ไปครับเข้าบ้านไปกินข้าวกินน้ำครับผม เดี๋ยวสักประมาณทุ่มครึ่งหรือ2 ทุ่มออกมาเลาะเบ็ดกันครับ ครับผม ตอนนี้ก็ออกมาเลาะเบ็ดปักแล้วนะครับ ก็ใกล้จะ2 ทุ่มแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมีตัวกินบ้างหรือเปล่านะครับผม นะครับขั้นแรก เหมือนมีรอยกินนะครับ เหยื่อตายครับผม ก็โอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อคันนี้แล้วก็ไปกันแบบเร็วๆเลยครับจะถ่ายคันที่มีตัวนะครับผม คันนี้เหมือนมีตัวนะครับ นี่ครับผมมาแล้วครับปลาแต้มแรก ก็ไซส์ถือว่าโอเคนะครับ ไปครับ ไปกันต่อครับผม ข้างหน้าเหมือนจะมีตัวนะครับ นี่ครับผม นี่ฮะ ก็เป็นปลาไซส์เดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้อ้วนนี้ครับ แต้มที่2ครับผม โอเคครับ แต้มที่3ครับผม ตัวนี้ติดตายเลยนะ นี่ครับไตปลาตายใหม่ๆนะครับผม ก็โอเคครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับ ข้างหน้าเหมือนจะมีลุ้นนะครับผม มีตัวนะครับผม นี่ครับผม สายสวยอยู่นะ ดูคันนี้กันนะครับผม ของโป่งเลยไม่ได้ ครับ นึกว่าตัวใหญ่ครับ แต้มที่5ครับผม ข้างหน้าเหมือนจะมีตัวนะครับ ดิ้นแล้วครับผม ตัวไม่โตนะ อีกหนึ่งตัวครับผม ครับผม เดินย้อนกลับมาก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ กินใหม่ๆ ใสสวยๆตัวอ้วนๆเลยครับผม ครับผมก็เดินย้อนกลับมาก็ได้อีกหนึ่งตัวครับ แต่ตัวเล็กมากครับตัวนี้ นี่ครับผม ก็เก็บสะสมครับ ครับผม ตอนนี้ก็เลาะเบ็ดปักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมผลประกอบการ ก็ได้มาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวครับผม ก็คงจะเลาะแค่รอบเดียวนะครับผม เหยื่อลูกเขียดหายากครับ ช่วงนี้ฝนไม่ตกนะครับ ก็ถือว่าเป็นการออกมาชิมลางก่อน ครั้งที่สองนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าครับผม ครับผมก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผม เช้านี้ก็ออกมาเลาะ มาเก็บเบ็ดปักนะครับผม ก็เมื่อคืนได้ปลาไป8ตัวนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นเช้านี้กันนะครับ ว่าจะมีผลงานเพิ่มหรือเปล่านะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวก็ ไปเจอกันข้างล่างเลยนะครับผม มาครับผม มาดูเบ็ดคันแรกกันนะครับ นี่นะครับผม สายมีขี้สวะนะครับ มีตัวครับผมคันแรก นี่ครับผม สายปลา ครับผม เดี๋ยวมาดูคันที่สองกันนะครับ คันแรกได้ตัวไปแล้ว คันที่สองนิ่งๆครับ มีตัวนะครับ ตัวนี้ไซส์ดีเลยนะ อ้วนๆเลยครับผม เก็บปลากันครับสองคันแรกก็สองตัวเลยครับผม ครับผมคันที่สามก็มีตัวอีกแล้วนะครับ นี่ครับคันที่สาม นี่ครับผมไซส์ปลา ไซส์สวยนะครับผม สามคันสามตัวเลยนะ ไปกันต่อครับผม สามคันก็สามตัวแล้วครับ คันที่สี่เห็นมีตัวดิ้นนะครับผม นี่นะครับคันที่สี่ โดดครับผม เดี๋ยวดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้มีตัวไหม ฝั่งนี้หลุดครับ โอเคครับตัวนี้ขึ้นครับ นี่ครับผมแต้มที่สี่ครับผม นี่ครับผมเมื่อกี้ดิ้นนะครับ แต้มที่ห้านะครับผม มาครับผมคันนี้มีตัวนะครับ ไซส์ดำมีดนะครับผมตัวนี้เก็บครับผม ครับผมข้างหน้ามีตัวนะครับ ในนาตรงนู้นก็มีนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ขึ้นก่อนนะ นี่ครับผมสายปลา ก็ประมาณนี้ครับผม เก็บครับเดี๋ยวไปเอาตัวข้างหน้าครับผม ไปครับผมต่อครับ มาตัวนี้ขึ้นนะ นี่ครับผม นี่ครับผมไซส์ปลา โอเคอยู่นะครับ ไปกันต่อครับผมข้างหน้ามีตัวนะครับ นี่ครับคันนี้มีตัวครับผม ขอดูคันนี้ก่อน คันนี้ไม่มีข้างหน้าในคูมีนะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นก่อนนะ นี่ครับผมสายปลา ไปกันต่อเลยครับผม นี่นะครับผม ตัวนี้แรงดีจริงๆครับ นี่ครับผม ก็เบ็ดเหลืออีก 3-4 คันครับ โอเคครับเก็บปลาครับ ครับผม ตอนนี้ก็เก็บเบ็ดปักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับเบ็ดทั้งหมด40คันนะครับ ก็เป็น นาที่ย่ำนาไว้นะครับผม ครับตอนนี้ก็อยู่ใกล้สายเอเชียก็เสียงดังนิดนึงครับผม นี่ครับผม ผลงานปลารวมที่ได้ครับ กับ เบ็ดปัก40คันครับผม ดูแล้วก็ช่วยกด ไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ